ขอบคุณเหล่าบละแมวของเดือนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เชื่อไหมว่าตอนแรกเนี่ยลุงแมวกะจะข้ามไปแล้วนะสำหรับ build ของ Excalibur หรือว่าไอ Arthur เนี่ย เพราะว่าลุงรู้สึกว่ามันเป็นสมาชิกคนสุดท้ายที่ลุงทำคลิปแล้วก็รู้สึกว่า มันเข็นไม่ขึ้นว่ะ คือพยายามหาบิวมาแล้วอะไรก็แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ลุงอะลุงก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราเล่นจริงแล้วยังรู้สึกตะกิดตะขวงใจอยู่อะลุงว่าลุงไม่ขายดีกว่า มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่ายังไง มันเหมือนผิดต่อผู้บริโภคอะเออแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ลุงไปเจอคลิปของชาวต่างชาติช่องหนึ่งมานะซึ่งลุงก็จำชื่อช่องไปแล้ว แต่ว่าเป็นช่องที่แบบอาจจะไม่ได้คนตามเยอะเท่าไหร่ ไปเจอว่าเขา build Excalibur เอาไว้นะครับผมแล้วลุงก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบิวอย่างนี้น่าสนใจ น่าจะเอาไปใช้งานจริงได้แบบในสไตล์ของลุงได้โอเคอยู่ ก็เลยหยิบคอนเซปต์ของเขาอะมาลองปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จนออกมาเป็นแบบที่ลุงรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยโอเคกับลุงมากๆเลยนะแล้วไปลองใช้งานจริงดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้งานจริงได้ดีนะ คืออาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับไอ้พวกตัวละคร tier แบบบนๆ แต่ว่าถือว่าสำหรับ Excalibur แล้วเนี่ยลุงถือว่า build เนี้ยไปเล่นได้จริงแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็น build ที่เล่นแล้วสนุกอยู่นะครับผมอ่ะกับ build นี้นะครับลุงจะขอตั้งชื่อมันว่า โคตรโหดกระโดดสับ ชื่อแม่งยาวเกินอ่ะเรียกว่าโดดสับแล้วกันสั้นๆนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับ build นี้นะครับจะมีความโดดเด่นยังไงนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามาดูไฮไลท์ก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงอ่ะไปดูกัน อ่ะเรียกมาแล้วนี่ Corrupted Heavy Gunner เวลสองร้อย Steel Path นะครับผม เดี๋ยวรอบแรกนะครับ ลุงจะขอ เก็บ combo ก่อนนะให้มันเต็มนะโอเค ด้วยลอต้าเสร็จปุ๊บ ไปเอา Energy ก่อนนะครับ จากนั้นนะฮะ skill สาม เพื่อเอา buff แล้วก็ skill สอง แล้วก็ เอาเหลือหนึ่งตัว เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เท่เลยเอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ buff ยังอยู่ไหมเอาไม่ buff หมดละเอาใหม่ กด skill สามแทงเอา buff นะครับ skill สองเอา buff เหมือนกันแล้วก็ปาด เรียบร้อยนะฮะ คือเอาจริงๆมันกดทีเดียวบางทีมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าบางทีมันก็จะมีบางจุดที่ไม่ตายอ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันทีสุดท้ายละ รอบนี้ขอหล่อๆเท่ๆนะเอาใหม่ buff skill สองเอ้ย skill สาม buff skill สองแล้วก็ เอ้ยรอบนี้ครบเว้ย และนี่ก็คือ Excalibur โคตรโหดกระโดดสับนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า build ของลุงแมวใน build นี้เนี่ยต้องใช้อะไรยังไงบ้างในการเล่นนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่ในส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของ skill Helminth นะครับลุงแมวได้มีการนำเอา skill Wrathful Advance นะครับเอามาใส่แทน skill สองนะซึ่งเป็น skill ที่ลุงคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วใน build นี้นะครับเออจริงๆ skill สี่ก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่ารู้สึกว่าเผื่อบางทีจะเล่น skill สี่อย่างเงี้ยก็ยังเอออย่างน้อยก็ยังเอา skill สองมา buff skill สี่ได้อยู่แต่ว่าไอ้ skill สองที่ออกไปไอ้ตัว Radial Howl Radial Howl ไอ้ไอ้เสียงหอนแล้วทำให้ตาบอดอันนั้นคือไม่ได้ใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยเอาออกดีกว่านะฮะก็จะเอามาใส่เป็น skill นี้เพื่อที่จะ buff เติม Critical Chance ให้กับอาวุธ melee นะครับผมแบบ flat เลย สองร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะต่อให้ Critical Chance ของคุณจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าคุณมี buff นี้อยู่ก็คือสามารถตีติดคริแดงได้เลยนะครับผม ประมาณนี้หลักๆก็แค่นี้เลยนะครับเพราะว่าไอตัว skill หนึ่งเนี่ยมันเป็น skill ที่เราใช้หากินใน build นี้ซึ่งไอ skill เนี้ย มันติดคริได้แต่ว่ามันไม่มีค่า cri chance นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอาไอตัวเนี้ยมาช่วย buff เติม cri chance ให้กับ skill หนึ่งนั่นเองนะครับมันจะได้ติดคริแล้วก็ damage แรงๆนะฮะแค่นี้เลยจุดประสงค์ง่ายๆนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Archon Shard นะครับอย่างแรกเลยก็คือ Cast Speed นะครับติดไว้หนึ่งก้อนก่อนเลยนะต้องมีนะ ส่วนอีกสี่ก้อนที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อถ้าจะไปให้สุดทางนะลุงแนะนำว่าให้ใส่เป็น shard แดงเพิ่ม strength สี่ก้อนนะครับจะไปได้สุดเลยหรือไม่ก็ shard ม่วงนะครับเพิ่ม Critical Damage Melee สี่ก้อนก็ได้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ลุงอ่ะจะเอาไปเล่นกับ build อื่นด้วยและรู้สึกว่าขี้เกียจแก้ไปแก้มาก็เลยใส่เป็น shard ฟ้าเพิ่ม shield ไปนะแต่ก็มีข้อดีนะก็คือเวลาที่แบบว่าเราโดนตีมาก็ติด Shield Grating ที่แบบ เต็ม duration ไง สองจุดห้า วิแบบ maximum เลยแต่ว่าจริงๆถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่มีหรอกเพราะว่า build นี้เราจะเล่นหายตัวเป็นหลักด้วยหมาหายตัวนะเราก็เลยแบบไม่ได้ใช้อยู่แล้วไอ้ความถึกความอึดเลยแต่ว่าอย่างน้อยก็โอเคถ้าเกิดว่ามันหลุดล่องหนไปก็ยังพอมีอันนี้ช่วยให้แบบกันตายได้ สองจุดห้า วิอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะไปแบบ damage แรงๆเลยแนะนำว่า shard แดง strength สี่ก้อนนะครับจะได้เห็นแบบคีแดงแบบเถือกๆเลยจะได้แบบไม่มีคีส้มปนมานะครับผมอ่ะโอเค Archon Shard ก็น่าจะประมาณนี้ ต่อมาก็คือในส่วนของ Build Mod นะครับลุงแมวก็มีการจัดเอาไว้ตามนี้เลย อย่างแรกเลยก็คือค่า stat นะครับก็จะเป็นค่า strength นำมาก่อนเลยนะครับก็จะมาจาก mod Uger Secret นะครับ Blind Rage แล้วก็ Umbral Intensify นะครับถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าลุงแมว Forma Umbra ออกไปสัญลักษณ์หนึ่งนะตอนแรกมันจะมีมาให้สามเนี่ยแต่ลุงเอาออกไปหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆมามันไม่ได้ใช้หรอกสาม Umbra ตัวละครเนี่ยก็เลยเออเหลือแค่สองก็พอนะบางทีบางบิวอย่างเงี้ย <laughs> ก็ใช้แค่ Umbra เดียวด้วยซ้ำแต่ว่าลุงเสียดายก็เลยอ่ะยังยังคงไว้อยู่สองละอันละกันนะเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เสีย capacity เพิ่มเท่าไหร่นะอ่ะก็หลักๆก็จะเน้น strength ไปก่อนเลยนะครับสามใบเพื่อทำให้อะไรครับทำให้ skill หนึ่งมันแรงๆนะเป็น skill หากินของเราแล้วก็ skill buff ก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยนะทั้ง skill นี้แล้วก็ skill สามบวกกับ mod augment ที่ชื่อว่า Furious Javelin นะครับก็จะทำให้เวลาที่เรากด skill สามไปปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับ buff เติม damage เพิ่มขึ้นมานะฮะต่อตัวที่เราแทงเข้าไปเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมติว่าแทงไปสิบตัว ก็ได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยที่จะมา buff เพิ่ม damage อ่ะมันสามารถเพิ่มให้ skill หนึ่งได้แล้วก็เป็นการแบบเอาไป buff แบบคูณแบบแยกไปเลยอ่ะสมมุติว่าเราคำนวณ damage ออกมาแล้วที่ skill หนึ่งได้ครั้งละสมมติว่าฟันทีละหนึ่งหมื่นใช่ไหมถ้าเกิดเราตีมาได้ buff สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือกลายเป็นเท่าไหร่เป็น ห้าหมื่นใช่ป่าวะเออห้าหมื่นเพราะว่ามันมันบวกอีกสี่ร้อยก็กลายเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็นจากตีทีละหนึ่งหมื่นก็กลายเป็น ห้าหมื่น คือเป็นการคูณแบบ total อ่ะคือมันดีมากนะครับผม โอเคต่อมาก็คือค่า duration นะครับก็จะมาจาก mod prime continuity นะครับหนึ่งใบเพื่อทำให้อะไรครับทำให้ทั้ง buff นี้แล้วก็ buff นี้อยู่ได้นานขึ้นนะครับจริงๆก็อยากให้มันนานกว่านี้เพราะว่าทั้งสอง skill เนี่ย duration มันโคตรน้อยเลยเอออยากได้สัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันอยู่สักยี่สิบวิอ่ะก็ยังดีแต่ว่าโอเคเข้าใจได้ว่า mod มันคับแล้วก็เลยอ่ะอย่างน้อยติดไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่นะครับก็อาจจะกดใช้บ่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ spam skill ทีอยู่แล้วนะ โอเคต่อมาก็คือค่า range นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจาก mod stretch นะครับอันนี้สำคัญอย่างเดียวเลยก็คือใช่ดิต้องบอกว่า ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องใช้กับ skill นี้นะเพื่อทำให้ระยะมันกว้างขึ้นนะจริงๆยี่สิบห้าเมตรพื้นฐานเนี่ยลุงว่ามันก็พอแล้วแหละแต่ว่าถ้าไปได้ไกลกว่านั้นมันก็จะดีตรงที่เวลาทิ่มไปทีหนึ่งจะได้โดนทั่วถึงพอมันโดนทั่วถึงปุ๊บเนี่ยเวลาได้ buff มาทีมันก็จะได้ buff ที่มันเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอันนึงเลยก็คือไอตัว skill หนึ่งของเราเนี่ยเวลาเราพุ่งฟันมันจะได้แบบเวลาเป้าหมายยืนห่างกันเยอะๆมันจะได้ฟันต่อเนื่องได้นะไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่มี range เลยเวลาบางทีมันยืนห่างกันเกินเงี้ยมันก็ฟันได้ทีละตัวมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ต่อการกด skill หนึ่งครั้งนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งศัตรูมันอยู่ในระยะปุ๊บเนี่ยเรากดเสีย energy ครั้งเดียวแต่มันจะฟันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนเขาเรียกว่าไงนะจนกว่าจะสุดระยะของมันเนี่ยแค่นั้นเลยนะฮะโอเค ส่วน efficiency สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลไปนะเพราะว่าเราจะมีในส่วนของ prime flow นะฮะ equilibrium แล้วก็ arcane energize มาช่วยในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้รีไวมากๆขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับลุงที่เอาไปเล่นมาแล้วเนี่ยลุงว่ารีทันอยู่นะถ้าเอาแค่กดสาม skill เนี้ยแบบไม่ได้บ่อยมากอะลุงว่ามันหมุนทันอยู่เพราะว่าอย่าง skill นี้ก็ใช้เยอะหน่อยก็คือร้อยกว่าใช่ไหมอันนี้ก็ใช้สามสิบแปดนี่สามสิบแปดก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะถ้าตีมอนได้เรื่อยๆฆ่ามอนได้ทันแล้วมอนมัน drop health orb มาให้เราเก็บอยู่เรื่อยๆยังไงก็เพียงพอต่อการใช้ skill อยู่แล้วนะฮะ ต่อมาก็คือในส่วนของ mod Aura นะครับก็ Steel Charge เพื่อเพิ่ม damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า skill หนึ่งมันรับผลจาก mod เพิ่ม melee damage ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใส่ Steel Charge อย่างหนึ่งก็คือมันได้ Capacity เยอะด้วยนะครับจริงๆถ้าใคร Capacity เหลือเนี่ยถ้าเกิดคำนวณ forma ดีๆจะใส่เป็นเอ่อ glowing power ก็ได้นะอันนั้นก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ power strength ใช่ไหมก็จะทำให้แบบว่าโอกาสติดคริแดงมากขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับลุงลุงรู้สึกว่า Steel Charge มันค่อนข้าง flex กว่าก็เลยใส่เป็น Steel Charge แทนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Exilus Mod เนี่ยจริงๆคือ ถ้าเป็นไปได้นะไม่ต้องใส่เหมือนลุงก็ได้คืออยากจะให้ไปใส่เป็นแบบพวกเอ่ออะไรอะเพิ่ม strength อย่างเช่น power drift อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะใส่เป็นตัวของไอเนี่ยเอ่อ mod augment ของมันนะมันชื่ออะไรนะลุงลืมชื่อ ของไอตัว Excalibur Umbra เองอ่ะมันจะมีอ๋อนี่ไง Warrior Race นะครับ ก็ได้ strength เพิ่มมาขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปในอยู่ไปอยู่ในร่างของ Operator อ่ะไอตัว Excalibur Umbra ของเรามันจะไม่เดินพล่านด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆอะไรก็ได้อะได้หมดเลย แต่ที่ลุงใส่เป็น Prime Sure Footed เพราะว่าเนี่ยหนึ่งคือ capacity ลุงมันไม่พอแล้วสองก็คือเผื่อลุงเป็นโรคกลัวแบบกลัวล้มไงหรือถ้าบางทีแบบเราล้มอย่างเงี้ยก็คือล้มเท่ากับอะไรเท่ากับตาย ลุงก็เลยเออติดไว้ก่อนแล้วกัน สิบห้า strength ก็ไม่ได้เสียดายเท่าไหร่ยังไงก็ฟันแรงอยู่แล้ว ขอแค่แบบไม่ล้มไม่ตายลุงก็รู้สึกปลอดภัยแล้วนะฮะประมาณนี้ ส่วน Arcane ที่เหลืออีกอันนึงก็ Arcane Fury นะครับเอามาเพิ่ม Melee Damage อีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าในส่วนของ mod เพิ่ม Melee Damage ที่มีอยู่ในอาวุธ Stat Stick เนี่ยลุงว่ามันยังไม่ได้เยอะพอเท่าไหร่ก็เสริมไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะช่วยทำให้ damage แรงขึ้นมาแบบมหาศาลเลยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของ mod Excalibur Umbra นะครับของลุงที่ลุงแต่งไว้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาวุธ Stat Stick นะครับ อันที่สำคัญมากเลยนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นชิ้นนี้เท่านั้นก็คือในส่วนของ Incarnon Ceramic Dagger นะครับ สาเหตุเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะ มันเป็นอาวุธที่มีค่า Puncture Damage สูงมากมากนะฮะ นั่นคือส่วนแรกนะฮะ ส่วนที่ สอง ก็คือมันมี perk ที่เพิ่ม status chance สูงมากๆเช่นกันนะครับ ซึ่งไอ้ perk ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะโอนถ่ายไปยัง skill หนึ่งซึ่งเป็น skill Pseudo Exalted ได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ build ดีกว่านะครับ ว่าลุงแมว build ไอตัวของ Incarnon Ceramic Dagger ไว้ยังไงบ้างนะครับผม เริ่มที่ในส่วนของ perk ก่อนเลยนะฮะ perk สอง perk สามเนี่ย อะไรก็ได้เลยจริงๆ ไม่ต้องไม่ซีเรียสเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ไปตามนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อย Initial Combo มันเพิ่มมาให้ก็อ่ะก็อุ่นใจสตาร์ทที่ ยี่สิบ นะ ส่วนอันนี้ก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะสำคัญที่สุดเลยคือ perk สี่ต้องใส่เป็นนี่นะ Absolute Dominion เพื่อเอา Status Chance สามสิบเปอร์เซ็นต์โอนไปให้ skill หนึ่งของเรา เพราะว่า skill หนึ่งของเราเนี่ย มันจะมีค่า Critical Chance กับ Status Chance เป็นศูนย์นั่นหมายความว่าถ้าเรามี Status Chance เข้าไปใน skill หนึ่งแล้วเนี่ย เราใส่ mod เพิ่ม Status Chance มันก็จะได้รับผลตรงนั้นตามไปด้วยนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือ perk สี่ที่ต้องเอาไปนะฮะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ mod นะครับลุงแมวก็จัดไว้ตามนี้เลยนะฮะ อย่างแรกเลยที่สำคัญนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยที่ต้องใส่ไปก่อนเลยนะ ก็คือ Arcane อันใหม่ล่าสุดเลยจากอัปเดต Warframe หนึ่งเก้าเก้า ก็คือ Melee Doughty นะครับ ที่จะเพิ่มค่า Critical Multiplier หรือว่าไอ้ Crit Damage เนี่ย บวกไปเลย หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ ต่อท้ายไม่ว่า Critical พื้นฐานของคุณจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าไอเนี่ยจะบวกต่อท้ายเลย หนึ่งเอ็กซ์ นะครับ ทุกๆเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Puncture Status Chance ที่อยู่ในอาวุธของเรานะ ซึ่ง ดูตรงไหนดูตรงนี้ไงเห็นไหมนี่ Puncture Status Chance อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่มันจะเขียนว่า Puncture แล้วก็ต่อท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งหกจุดห้า นั่นคือเปอร์เซ็นต์ของ Puncture ที่จะมีโอกาสออก ซึ่งยิ่งตรงเนี้ยยิ่งเยอะเท่าไหร่ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะไปเพิ่มไอตัวของ Critical Damage อย่างเห็นไหม ถ้าลุงถอดออกปุ๊บเห็นไหมเหลือ หนึ่งจุดห้า เลยแต่พอใส่ปุ๊บ เห็นไหมกลายเป็น สิบสามจุดหนึ่ง นะเห็นไหมต่างกันเยอะมันก็คือมันเพิ่มมาประมาณ สิบ กว่า x เลยอะ cri damage อะแบบฟรีๆเลยแบบโดยที่ยังไม่ได้ใส่ mod เพิ่ม cri damage สักใบเลยเห็นไหม ซึ่งไอตัวที่มันเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันสามารถที่จะโอนถ่ายไปยัง skill หนึ่งของเราได้นะครับนั่นหมายความว่า skill หนึ่งก็คือจะ cri damage แรงขึ้นนะซึ่งถ้าลุงจำไม่ผิดเหมือน skill หนึ่งของเราอ่ะมันจะมี cri damage พื้นฐานก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ เช่นกันก็คือจริงๆแล้ว skill นี้มันไม่ควรจะติด cri หรือต่อให้ติด cri ได้ก็จะไม่แรงแต่ว่าพอเรามีความสามารถที่มันบวก critical damage แบบ flat เข้าไปเลยอ่ะก็เลยทำให้แบบโอเคก็ติด cri ได้แล้วก็สามารถที่ติด cri แบบแรงขึ้นได้ด้วยนะครับประมาณนี้ ส่วน mod ที่ลุงมาใช้อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีเอ่อไอตัวของสองใบเนี้ยอะไรก็ได้เลยนะจริงๆไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะหมายถึงไอใบเนี้ย Exilus Mod เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าตัวเอ่อของ ไอเนี่ยอะไรนะ Stand Mod อ่ะก็ใส่อะไรก็ได้ที่มันใส่แล้วมันเพิ่ม capacity เพิ่มขึ้นอ่ะเอออย่างอันนี้ลุงก็ใส่เป็น point win ไปนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะ forma เป็นช่องนี้ไว้หรือไม่ก็มันมีช่องนี้อยู่แล้วเนี่ย ส่วน mod ที่ใส่ก็จะเป็น mod เพิ่ม damage หลักๆเลยก็จะมี mod Prime Pressure Point กับ Spoil Strike นะครับก็มาเพิ่ม Melee Damage ทำให้ skill หนึ่งมันฟันได้แรงขึ้นแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น mod เพิ่ม Status Chance ซะส่วนใหญ่เลยก็จะมี Drifting Contact นะเพิ่ม Status Chance แล้วก็ได้ Combo Duration มาเป็นของแถมด้วย Weeping Wound ก็จะเพิ่ม Status Chance ตาม Combo Multiplier นะครับได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อ Melee Prowess Melee Prowess นะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Status Chance นะครับอ่าอันนี้สำคัญมากนะครับ Jugulus Buff นะครับอันนี้เนี่ยนอกจากได้ได้ค่า Status Chance แล้วยังได้ในส่วนของเห็นไหม Puncture Damage เพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งหมายความว่าถ้า Puncture เรายิ่งเยอะเนี่ยน้ำหนักเปอร์เซ็นต์ Status Chance อ่ะมันก็ยิ่งเยอะตามขึ้นไปด้วยเวลาที่เราแบบว่าเออ เขาเรียกว่าใส่ mod เพิ่ม Status Chance อ่ะมันก็จะทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นพอน้ำหนักเพิ่มขึ้นปุ๊บ Melee Doughty ก็จะบวก Critical Multiplier ได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับผม อันนี้คือค่า Critical Multiplier ที่โชว์ตอนที่ไอ้ Weeping Wound เนี่ยมันยังไม่ไปที่ combo สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะถ้ามันไปที่ combo แบบว่าเขาเรียกว่า สิบสอง เอ็กซ์ เมื่อไหร่อ่ะไอตัว Cri Multiplier ตรงนี้มันน่าจะพุ่งไปอยู่ได้ประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบเลยนะถ้าลุงจำไม่ผิดนะฮะ ส่วนอีกสองใบที่เหลือเนี่ยลุงใส่เป็น mod ธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง Dual Stat นะครับที่ต้องการก็คือ status chance ละหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันผสมกันปุ๊บเนี่ยมันได้ออกมาเป็นธาตุ Brass นะครับซึ่งธาตุ Brass มันดียังไงธาตุ Brass มันดีตรงที่เวลาที่ศัตรูที่ติด Brass อยู่ตายอ่ะไม่ว่าศัตรูตัวนั้นอ่ะจะติด Brass กี่ stack ก็ตามอ่ะมันจะเป็นการจุดระเบิดแล้วก็จะระเบิดกระจายไปรอบข้างในระยะน่าจะห้าเมตรรอบๆตัวมั้งซึ่งไอการระเบิดนั้นน่ะถ้ามาจาก damage ที่มหาศาลมันจะระเบิดแรงมากๆนะทำให้ ข้อเสียของ skill หนึ่งของไอตัว Excalibur ที่แต่เดิมก็คือมันฟันแรงก็จริงแต่มันฟันทีละตัวใช่ไหมถ้ากลายเป็นว่าถ้าเกิดฟันติด Brass ปุ๊บแล้วมันระเบิดอ่ะมันก็คือฟันทีเดียวแล้วก็ระเบิดตายเป็นฝูงเลยนะเลยแบบลุงก็เลยรู้สึกว่าเออคือ build เนี้ยดูไปใช้งานได้จริงแล้วเพราะเมื่อก่อนคือข้อแม้ก็คือสมมุติว่าสิบสองตัวยืนอยู่ก็ต้องฟันสิบสองทีแต่ตอนนี้คือสิบสองตัวอาจจะฟันแค่ประมาณสัก สี่ห้า ทีก็คือหายหมดฝูงแล้วซึ่งมันก็ลดจำนวนการฟันลงไปได้เยอะทำให้เวลาในการฆ่าของเรามันเร็วขึ้นนะประมาณนี้อ่ะ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของ build นะก็คือ build ตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ลุงแมว เอ่อแนะนำว่าควรจะต้องใช้เป็นหมาหายตัวนะครับ ที่ชื่อว่าหมาพันธุ์ฮูรัสตัวนี้นะครับผม ซึ่ง build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็เป็น build นี้เลยนะครับ build หายตัว ก็จะมี mod หายตัวนะครับผมหลักๆเลยนะหายตัวแล้วก็นี้มาเพิ่ม cri damage นะจะได้ cri damage เพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ แล้วก็นี้มาคูณของเนี่ยอันนี้มามองเห็นใน minimap นะครับผม อันนี้มาเก็บของที่เหลือไอ้พวกเนี้ยจริงๆจะไม่ใส่จะใส่อย่างอื่นไทยไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครคิดไม่ออกก็ใส่ตามลุงไป พวกนี้ลุงก็จะเน้นแบบว่าอันนี้ก็อ่ะเอาไปช่วยให้เกิดไวขึ้น อันนี้ก็อ่ะเอาไว้ป้องกันแบบว่าโดน damage แบบเข้ามาแล้วก็ถึงตายอะไรเงี้ยก็จะได้ทำให้แบบติด อะไรนะ shield gating สองจุดห้า วิแล้วก็ re shield ได้ไวนะแล้วก็อย่างสมมติว่าเวลาที่มาหายตัวตายใช่ไหมมันก็จะได้แบบว่าค่า Eximus Unit แล้วก็ ทำให้มันเกิดได้ไวขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ติดไว้ช่วย recharge shield ไวขึ้นแค่นั้นเลยนะก็คือเอาง่ายๆพวกนี้ก็คือเป็น mod ที่ทำให้สัตว์เลี้ยงเราเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็ตามสัตว์เลี้ยงเรามันหายตัวตลอดเวลาที่ mod ไปเนี่ยยังไงโอกาสตายก็น้อยมากเพราะว่าเราก็คือจะหายตัวไปแบบยาวๆเลยไม่ต้องกังวลอะไรนะครับผมประมาณนี้ ส่วนกรงเล็บของหมาฮูรัสนะครับ ลุง แนะนำว่า ใส่อะไรก็ได้เลย <laughs> เพราะหลักๆ damage มาจากเรานะไม่ได้มาจากหมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกลัวหมาของเราตายก็ติดเป็น elusive posture เอาไว้ที่ช่อง posture นะครับ posture mod ก็จะทำให้เวลาศัตรูตีมาปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสหลบได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่เอาจริงๆคืออย่างที่ลุงบอกไป ถ้าเราหายตัวตลอดเวลาโอกาสที่จะตายก็คือน้อยมากนะครับ ก็พยายาม manage การแบบอยู่ใกล้ๆศัตรูเอาไว้หมาหายตัวมันจะได้ไม่ skill หลุดนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ต่อมาจะเป็นในส่วนของ ตัวช่วยเหลืออื่นๆแล้วนะครับ ก็จะมีรอต้านะครับ เป็นอาวุธปืนที่เอาไว้ใช้ในการเก็บ combo เข้าอาวุธ melee ได้ ซึ่งอันนี้ถามว่าสำคัญไหม ก็สำคัญประมาณนึงนะ แต่ว่าจะไม่ใส่ไปได้ไหมก็ได้ แต่ว่าถ้าลุงแนะนำว่าถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรไปใส่ไปเถอะ เพราะว่าจะได้แบบมาถึงเริ่มมาปุ๊บเก็บ combo ได้เลย ก็คือมาถึงปุ๊บก็เอาลอต้าเนี่ยยิงกาดศัตรูไปก่อนนะ หน้าที่มันคือมีแค่ยิงกาดศัตรูจน combo multiplier ของเรามันขึ้นไปที่ สิบสองเอ็กซ์ ก็คือจบแล้วเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะ ซึ่ง build ของลอต้าที่ลุงแมวเอาไว้ใช้เก็บ combo ก็ตามนี้เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็น mod เพิ่ม multi-shot นะครับ เพื่อทำให้ลูกปลายมันเยอะจะได้ยิงโดนศัตรูได้เยอะขึ้น แล้วก็ mod เพิ่ม fire rate นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ใบนี้นะแล้วก็เพิ่ม magazine ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับจาก สี่ เป็น แปด นะแล้วก็ mod reload ไวเผื่อเวลาที่แบบยิงไปแล้วมันยังไม่เออเขาเรียกว่ายังไม่ตัน combo ก็จะได้แบบ reload มายิงต่อได้นะ ส่วนอันนี้ใส่อะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลยมันไม่มีความสำคัญอะไรอยู่แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของ Arcane ก็ใส่เป็น Dexterity นะครับ จะได้ทำให้ combo melee ของเรามันลดช้าลงนะ เพิ่มระยะเวลา duration ของ combo ให้มันนานขึ้นนะ ส่วนอาวุธปืนรองก็อะไรก็ได้เลยนะครับ มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใส่เป็นเนี่ยนะ Arcane Dexterity ไปด้วยอีกหนึ่งอันนะ จะได้แบบรวมกันกับ ในตัวของ Arcane Primary Dexterity อ่ะ ก็จะกลายเป็น สิบห้า วิใช่ไหม สิบห้า วิบวกพื้นฐานอีก ห้า วิเป็น ยี่สิบ แล้วก็บวกจากในอะไรอีกวะ ใน Drifting Contact อีก สิบ วิเนี่ยเห็นไหมกลายเป็น Combo Duration สามสิบ วิก็คือ ครึ่งนาทีอ่ะกว่า combo จะหายอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โฟกัสเนี่ยจริงๆแล้วจะใช้อะไรก็ได้เลยนะถ้าไม่ได้ซีเรียสก็คือไม่ใช้อย่างอื่นที่ไม่ใช่นารามอนก็ได้นะอย่างลุงเงี้ยลุงก็จะเอาเป็นเซนูริกไปแล้วกันเผื่อ ฉุกเฉินแบบ energy เราไม่พอจะได้แบบเซนูริกมันช่วย regen อะไรอย่างงี้ได้นะครับหรือไม่ก็ใครแบบกลัวตายเวลาตายขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะได้เอามาดูไลไปชุบได้แล้วแต่เลยไม่ซีเรียสนะอันนี้เลือกอะไรก็ได้แต่รู้ว่าลุงจะเอาเซนูริกไปแล้วกันนะครับผม โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หมดแล้วสำหรับ build ที่ลุงต้องใช้ในการเล่น build Excalibur Umbra เนี่ย build นี้นะจริงๆ Excalibur ธรรมดาก็เล่นได้นะถ้าเกิด build ตามนี้นะเพราะว่า skill มันเหมือนกันเลยไม่ได้มีอะไรที่มันต่างกันเพราะว่า skill สองที่มันต่างกันก็เอาออกไปแล้วไม่ได้ใช้นะฮะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองทดสอบให้ดูดีกว่าว่า build นี้มันใช้งานออกมาแล้วจะเป็นยังไงแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอย่างที่ลุงแมวคุยโวโอ้อวดไว้หรือเปล่านะเออมาดูกันนะ เราจะไปลองที่ด่านที่เราคุ้นเคยละกันนะครับก็คือ ไม่เอาดีกว่าลุงว่าลุงไปด่านนี้ดีกว่า ยูเรนัสโอฟิเลียเออเพราะว่าด่านนี้มันมอนมันแบบอยู่เป็นระนาบเดียวกันดิ อันนี้เป็นมอนประเภทเกลียเนียก็คือมีเกาะนะก็จะให้ดูเลยว่าถ้าฟันเกลียเนียก็คือฟันเข้านะครับ โอเค
Accept your death, and you may avoid it.
อันไหนกันเนี่ยนะเดี๋ยวขอ energy เพิ่มสักหน่อย ก่อน
Trust in your training.
โอเคเริ่มมาถึงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
Life support
มาถึงก็เริ่มจากการเก็บ combo กันเลย
They're trying to choke you out.
เจอหน้ามอนปุ๊บ
Hold on.
ยิงไป
I'm sending auxiliary.
จนกว่ามันจะขึ้น combo สิบเอ็ดเอ็กซ์ อะ ข้างบนอะ อ่ะสิบเอ็ดแล้วโอเคทีนี้ก็ buff แล้วก็ฟัน โอ้แค่เนี้ยไม่มีอะไรมากแล้วก็เจอหน้ามอนปุ๊บกด skill สามกด skill สองลงพื้นแล้วก็ฟัน คอยดู buff skill สองกับ skill สามเรื่อยๆอย่าให้ขาดนะครับ พยายามใช้บ่อยๆเพื่อทำให้มันฟันติดขี้เสมอนะฮะ เนี่ยแค่นี้ชีวิตมีอยู่แค่นี้เลยจริงๆ <laughs> ไงเล่นง่ายไหม skill สองแล้วก็ฟัน แต่ skill หนึ่งบางทีมันจะงุนงิดหน่อยนะตรงที่แบบเวลามันฟันไปแล้วก็ถ้ามันหาเป้าไม่ได้มันก็จะงงๆนิดหน่อย แต่ถ้ามันหาเป้าได้มันก็จะแบบเห็นไหมฟันได้เรื่อยๆแล้วข้อดีของ skill หนึ่งคือเวลาที่มันกำลังโดดฟันอยู่อะโดดสับอยู่อะ ถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าไงนะ ศัตรูตีมาก็จะไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะกลายเป็นสถานะอมตะเห็นไหมเดี๋ยวลองดูตอนที่ลุงกด
Capsule.
skill หนึ่งพุ่งไปนะตัวเรามันจะเห็นไหมเลือดเทาก็คือเป็นอมตะในช่วงเวลานั้นนะครับประมาณนี้ ดีนะที่เอาเลือกเอาด่านนี้มาเพราะว่าระนาบมันอยู่ใกล้ๆกันมันไม่ได้หนีห่างกันมากเท่าไหร่ เสียดายอย่างเดียวก็คือแบบลุงใส่ไม่มีอาคอนไม่ใช่อาคอนเออไม่มีอาคอนฉาดแดงเหลือแล้วไม่งั้นนะ ได้แบบว่า
I delivered a life support capsule to the area.
ฟันแล้ว แบบมีแต่คี แดงรัวๆแน่นอน แต่แค่นี้ก็โอ้โหชิบหายยังโหดแล้วเนี่ย <laughs> ฟันที
Activating it will buy you more time.
ระเบิดทีเป็นล้านอ่ะ คือมอนแบบ skill ผ่านแบบช่วงแรกๆนี่ยากนะที่จะมาให้ถึงเลือดเป็นล้านอ่ะน้อย หรือต่อให้ไม่มีคีเลยลุงว่าก็ยังฟันเข้าอยู่นะยังฟันเข้าแรงอยู่นะโอ้ไม่แรงไม่แรง <laughs> ไม่มีคีนี่คือ damage แม่งคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคีนะต้องต้องคอยระวังไว้อุ้ยเนี่ยอันนี้คือจุดอย่างหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะก็คือ ถ้าเกิดเราเผลอไปกดใช้ skill วัด advance นะครับใส่มอนนะมันก็จะทำให้ ตัวเราสูญเสีย ในส่วนของ combo multiplier ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบแก้ไขคืนด้วย การเอาลาต้าควักออกมายิงนะครับ จะได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า status chance จากไอตัว Weeping Wound มันหายไปอะที่ multiplier จะหายไปแบบเยอะมากๆเลยเห็นไหมบางตัวฟันทีแม่งเจ็ดสิบกว่าล้านนะเมื่อกี้ อ่ะ buff หายอีกละ
Tenno,
เนี่ยอย่างที่ลุงบอกก็ คือแบบแม่ง
prepare for life support.
duration มันน้อยเกินอ่ะบางทีแบบแทบจะต้องกดตลอดเวลาด้วยซ้ำนะไอพวกแบบ skill buff ทั้งหลายพวกนี้ สิบห้าวิแม่งน้อยไป แต่ก็โอเคเข้าใจได้ถ้าแลกมากับการฟันที่มันแรงขนาดนี้ก็โอเคกูก็รู้แล้วแหละว่าว่ามันโหดจริงไอ้ buff เนี่ย ประมาณเนี้ยลุงก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรก็ดูลุงเล่นไปแล้วกันมันก็คือชิวๆอ่ะ แต่ไม่รู้จะคุย อะไรไงเพราะว่ามันก็
Additional life support has arrived.
มันไม่รู้จะคุย คือเอาจริงๆลุงอะลุงก็อยากจะขายเต็มที่นะแต่ว่ามันก็คือประมาณเนี้ยคือถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเบียวอยากเบียวเป็นแบบว่า Omni Slash อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มาเล่น build นี้ก็ได้นะมันก็สนุกดีเพลินๆดี แต่ก็ทุกพูดตรงๆก็คือยังมีตัวละครอื่นที่มันเล่นได้ประมาณนี้แล้วมันดีกว่าเยอะแต่ว่าอย่างน้อย Excalibur ก็เออลุงก็รู้สึกว่าไม่ตะกิดตะขวงใจที่จะขายเพราะว่าอย่างน้อยก็ดูใช้งาน ไอ้เย้ย ยังไงนะ ลืมคุยเลยว่าเออเดี๋ยว Acolyte โผล่มาเดี๋ยวจะลองฟันให้ดูว่าเป็นยังไงอ่ะเชี่ยเอ้ยฟันทีเดียวตายเลยจบเลย Acolyte กู violence ซะด้วยไม่ทันได้ปิด skill <laughs> ตายก่อนเสียใจด้วยนะพี่มันฟันแรงไปหน่อยโทษที เนี่ยประมาณเนี้ยใครอยากแบบเออฟันแรงๆอยากแบบผมชอบ Excalibur ครับลุงผมแบบผมต้องการ build ที่มันเล่นได้ครับมีไหมตอนแรกลุงหนักใจมากนะเพราะว่าเนี่ยจริงๆมันมี build เนี้ยที่ลุงพอจะขายได้แต่ว่าก่อนหน้านี้คือมันมันแบบมันไม่รู้จะขายยังไงอะคือบิวมันแบบมันฟันทีละตัวแต่ตอนนี้พอแบบมันมีแก้ปัญหาได้ด้วยสถานะ blast แล้วก็คือรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละโคตรดีคือเป็นเมื่อก่อนนี่คือกลุ่มหนึ่งนะฟันแบบไว้เฮ้ยเฮียฟันยาวๆกว่าจะตายหมดอะอันนี้ก็คือติด blast ทีก็คือเนี่ยเห็นไหมตายหาหมดยกตี ต้องขอบคุณ Melee ใหม่ด้วยนะ Melee Doughty ที่แบบทำให้แบบไม่ต้องไปเสียแบบ เสีย shard ม่วงมาแบบเพื่อเพิ่ม crit damage แล้วอะ แค่มีอันนี้ก็คือจบละ ได้ crit damage มาแบบเบิ่มๆเลย แล้วก็ขอบคุณโลกนี้ที่มีสิ่งที่เรียกว่า Ceramic Dagger ด้วยนะครับ <laughs> ถ้ามี Ceramic Dagger Incarnon ก็คืออาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้ด้วยซ้ำ อย่างน้อยก็อ่ะพี่ Arthur กูก็พอมีช่องให้ไปละ ส่วน build skill สี่ลุงขอไม่ขายนะลุงพูดตรงเลยว่า skill สี่แม่งคือปาฮีอ่ะ <laughs> ในยุคที่แบบ Melee Influ มันมันโคตรพ่อโคตรแม่โกงอ่ะ skill สี่โง่ๆที่แบบฟันขึ้น ดาบเสี้ยวพระจันทร์นั่นคือทำอะไรได้ถามจริง <laughs> อย่างน้อยเออบิวนี้มันก็เออฟันแรงเว้ยแล้วก็เป็นอมตะเว้ยแล้วก็แบบหายตัวตลอดเวลาได้เพราะว่าถือว่าเป็น skill ก็อ่ะอันนี้ก็คือถือว่าพอขายได้อยู่นะครับ ไม่ได้แย่
Our operative is making progress.
โอเคอ่ะจบด่านแล้วนะลุงออกแล้วนะ <laughs> เพราะว่า
This will help
มันก็คงจะเป็นภาพนี้เรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเล่นไปเท่าไหร่ก็เล่นไปเลยฟันเป็นล้านขนาดนี้ลุงว่าอยู่ได้เป็นชั่วโมงอ่ะ จนกว่าจะเบื่อ หรือจะเล่นด่านธรรมดาทั่วไปก็เล่นได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากไม่ต้องใช้จำนวนมอนด้วยเออก็ต้องใช้อยู่นะเอาไว้ใช้ในการ buff skill สามแต่ว่ามันก็นั่นแหละ ถ้าเกิด buff มาสักได้สักสองสามตัวลุงว่ามันก็ได้ damage มาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ลุงว่ามันก็โอเคแล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ
And so we learn the importance of clarity.
ขอดูผลงานหน่อยสิน่าจะ ห้านาทีก็ประมาณสักห้าร้อยกว่าตัวมั้งโอ้โอเคก็ เค พี เอ็ม ประมาณร้อย ร้อยตัวต่อหนึ่งนาทีก็ถือว่าไม่แย่นะถือว่าผ่านอยู่สอบผ่านอยู่ ถือว่าเป็นบิวที่เล่นเพลินๆแล้วกันพยายามที่แบบจะหามาให้แล้วก็ไปเจอพอดีไม่งั้นคงไม่ได้บิวแหละพี่ Arthur ของเรานะ อ่ะสำหรับบิวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะลุงก็ต้องบอกตรงนะว่าเป็นบิวที่ลุงพยายามหามาขายนะครับแล้วก็คิดว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่จกตาลุงก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยพอขายได้นะก็ถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับมาบิวตามลุงก็ได้ไม่ได้หวงแหนเลยเพราะว่าลุงก็ต้องบอกตรงว่าลุงไม่ได้คิดขึ้นมาเองลุงไปเอา concept จากในช่อง YouTube ต่างประเทศที่ลุงจำไม่ได้มา เพ <laughs> ราะว่าดูผ่านแล้วมันเอ้ยน่าสนใจก็เลยแบบมาใช้งานแล้วพอจะไปหาปุ๊บอ่ะหาไม่เจอละแต่ก็นั่นแหละลองไปดูว่ามันน่าจะมีฝรั่งคนหนึ่งที่บิวไว้คล้ายลุงจำได้ว่าหน้าปกมันจะเป็นรูป Excalibur แล้วก็เขียนว่า สามพันเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะลุงเอาของเขามาเลยอันนี้ลุงพูดตรงลุงไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรอกแต่ว่าเอามาปรับใช้ให้มันเข้ากับสไตล์ของลุงนะครับก็ได้ออกมาประมาณนี้นะฮะคิดว่าน่าจะลงตัวแล้วก็ใช้งานง่ายแบบ automatic ละนะอ่ะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมนะฝากช่วยกันกดไลค์ให้กับลุงแมวเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับก็ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวคงมีให้ให้ดูอยู่เพราะว่ายังมีบิวน่าสนใจอีกหลายๆบิวที่เอาจะเอามาขายอยู่นะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละนะยังไงลุงขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายปุ้นๆเจอกันครับ